สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะมาสอนทำสไลม์นะสอนทำน้ำยาทำสไลม์สูตรผงซักฟอก อุปกรณ์มีผงซักฟอก น้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำอะไรทิว อะไร มาใช้เจ้าผงซักฟอกลงไปก่อน ใส่ลงไปแค่ช้อนหรือถึง2ช้อนก็ได้แค่2ช้อนดีกว่า เนาะ น้ำยาล้างจาน
ล้างเยอะไหม
ไอ้บ้า2ช้อนเช่นกัน แล้วก็น้ำ
โอ้โตโอ้
ปึ๊บแต่เอาเลยไม่ต้องเป๊ะ <laughs> คน วิทิวอะไรเนี่ยทำอะไร ไอ้ทิวนี่มึงนี่เนาะ
ไม่มี
เหรอ เสียงหักดังโป้ขนาดนั้นน่ะ
แค่ตุ๊ด
เหรอ
ตุ๊ดมันมาขอเบอร์
น่าเชื่อ อุ้ยทำไมมันไม่โฟกัสวะ
ก็มึงโง่
ไอ้บ้าฉันโฟกัสไปแล้ว
ทำไม่เป็น
โอเค
เฮ้ย
อะไรทิวอุ้ยเก็บไว้ทิวมันติดมือนะเฮ้ย
ติดมือ เดี๋ยวนะ ก็ไม่บอกคุณตั้งแต่แรก นี่ครับ
ทิวถือดิทิวถือดิ
นี่ครับขอทำแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับ
ไอ้บ้าอันนี้มันคนละสูตรกัน
ติดมือผมลุงลังครับ
มันคนละสูตรกันทิวมันได้อะไรอย่างนี้
ตบยังเสียงดังเลย
อย่างนี้นี่ ใส่ในกระปุกน้ำลายเอเลี่ยน
เขาเป็นข้ออ้างครับ
ไอทิวไอ้บ้าฉันทำแล้วได้อย่างนี้แกอย่ามาไอ้นี่ฉัน
คลิปผมดีกว่านี้อีกครับ
ทำเองอะอะไรอะทิว
เชิญเข้าไปดูคลิปผมครับปิ๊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 บ
ช่องไหนช่องไหนช่องไหนบอก
ช่อง 6ไง
ไอ้บ้า
ไอ้ตุ๊ด
แกอะไรบ้า แกอะไรบ้าอุ้ยทิวอย่าเอามาติดเสื้อนะเว้ยเฮ้ย
ติดกางเกงได้ปะ
ไอทิวกูไม่มีกางเกง สัตว์
กระโปรงอะ
ไม่ให้ แป๊บนึงเทน้ำทิ้งก่อน โอเค
ติดหัวได้ปะ
ไม่ได้ไอ้บ้า
วันนี้ผมจะมาสอนทำกาวครับ
อย่างนี้นะคะ ไอ้บ้า พูดอะไรอะอย่างนี้ค่ะ โอเค ปิดไว้
วันนี้ผมจะมาทำน้ำยากากเพชรนะครับ
โอเควันนี้ก็ต้อง ขอจบการทำเพียงเท่านี้นะคะ เฮ้ยเอ้าอันนี้หายออกอยู่นี่